แบตที่สตาร์ทได้ดีในอุณหภูมิที่ต่ำนะครับ เขาบอกว่ามีมีค่า ซี ซี เอ ที่สูงนะครับยิ่งค่า ซี ซี เอ ที่สูงแบบนี้ยิ่งทำให้สตาร์ทได้ง่าย ข้อดีตรงนี้ทำให้รถ Ford มีอุณหภูมิของตัวรถเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า องศานะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดแรง torque อยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel ของ ไรเด็น สองแปดเก้า นะครับ YouTube Channel ของ ไรเดนเองนะครับวันนี้เราอยู่กับรถหล่อๆด้านหลังเป็น Everest Trend นะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้น ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวนี้เป็นขับสองนะครับเครื่องยนต์หก speed เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องยนต์ก่อนเลยนะอย่างแรก ว่าคันนี้หน้าตาเครื่องยนต์เป็นยังไง แล้วก็มีระบบอะไรบ้างนะครับในตัวเริ่มต้นของ Everest เรานะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หก speed นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดแรง torque อยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานในเมืองนะครับในกรุงเทพแล้วสำหรับ รถยนต์คันนี้นะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็ หน้าตาประมาณนี้เลยเครื่องยนต์ถูกดันเข้าด้านในนะเพื่อเป็น balance ที่ดีให้กับตัวรถนะครับ อันนี้ Ford ออกแบบมาให้กับลูกค้านะครับสำหรับตัว Next Gen ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ แบ่งโซนร้อนโซนเย็นนะครับ ให้พี่ๆชัดเจนเลยนะครับ ด้านทางด้านซ้ายมือของพี่ๆเนี่ยจะเป็นโซนร้อนนะครับ โซนนี้ก็จะมีเป็นพวกเครื่องยนต์นะครับ พวกระบบเบรกนะครับ ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะ ของเหลวฝั่งโน้นจะเป็นระบบฝั่งร้อน ฝั่งด้านขวามือของพี่ๆจะเป็นโซนเย็น โซนเย็นเนี่ยก็จะมีตัวฝั่งแอร์นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็กล่อง อี ซี ยู นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนเย็น ซึ่งข้อดีตรงนี้ทำให้รถ Ford มีอุณหภูมิของตัวรถเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า องศานะครับ แล้วก็แบตนะครับได้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่เป็น แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ เป็นแบตที่สตาร์ทได้ดีในอุณหภูมิที่ต่ำนะครับ เขาบอกว่ามีมีค่า ซี ซี เอ ที่สูงนะครับ ยิ่งค่า ซี ซี เอ ที่สูงแบบนี้ยิ่งทำให้สตาร์ทได้ง่ายนะครับ แล้วก็เวลาที่เรา ขี่ในเมืองหนาวหรืออากาศหนาวๆเนี่ยสตาร์ททีเดียวติดเลยสำหรับตัวนี้แล้วก็ทำการอัปเกรดในส่วนของระบบพัดลมนะพัดลมมีตัวรีเลย์นะครับ คุมตัวพัดลมเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นข้อดีของรถยนต์ Ford นะครับ แล้วก็เบรกในตัว Everest Trend เนี่ยก็จะต่างกับตัว Everest รุ่นอื่นๆเนี่ยตรงที่เป็นระบบเบรกเนี่ยเป็นระบบเบรกหม้อลมนะครับ ถามว่าเบรกเดิมโอเคไหมก็โอเคแล้วนะสำหรับเพียงพอต่อการใช้งานครับ ก็เดี๋ยวเราได้พาไปชมคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลย ด้านแรกอย่างแรกที่เราดูกันเป็น กระจังด้านหน้านี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมเป็นกระจังด้านหน้า Victor วี สอง นะครับ กระจังด้านหน้า Victor วี สอง นะครับ ก็เลือกอ่า wrap ในส่วนของ สาม สีในส่วนของไฟกระจังให้เป็นสติกเกอร์ สาม สีแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโลโก้ม้านะครับ สีทองอันนี้ติดตั้งเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็พี่ๆสามารถเลือกสีของไฟนะครับ ไฟ mini light สามจุดเนี่ยพี่ๆสามารถเลือกสีได้ แล้วก็เลือกสีของไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ อยากได้แบบไหน แล้วก็ ในส่วนของไฟเนี่ยทำการใส่คิ้ว ในตัวครอบไฟหน้าเนี่ยเข้ามานะครับ เพิ่มมิติให้กับตัวไฟอ่า multi reflector เนี่ยมีมิติที่ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อัปเกรดในส่วนของชุดแต่งด้านล่างนะครับ เป็นชุดแต่ง Victor วี สอง นะครับ ตัวนี้เป็น Victor วี สอง ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำเงานะครับ ก็คุมโทนแบบนี้สำหรับชุดแต่งด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างก็ อัปเกรดนะครับติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของคิ้วนะครับเป็นคิ้วของค่าย Victor นะเป็นคิ้วสามนิ้วนะครับสามนิ้วสีดำเงาเป็นคิ้วหยักแบบนี้นะครับสำหรับค่าย Victor นะครับ แล้วก็อัปเกรดแม็กนะครับคันนี้เปลี่ยนแม็กจากแม็กขอบสิบแปดเดิมในตัว Everest เทนเปลี่ยนเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับซึ่งอ่าเปลี่ยนเป็นล้อเบานะครับซึ่งเป็นล้อ performing มันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ น้ำหนักล้อแต่ละล้อเนี่ยมันหายไปแล้วก็ เราสามารถอัพในซีรีส์ของยางเพิ่มเข้ามาได้นะครับคันนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นซีรีส์ยางตัว เอ ที นะครับเพราะว่าลูกค้าใช้งานเป็นทางดำด้วยแล้วก็มีขับออกต่างจังหวัดท่องเที่ยวบ้างในแต่ละเดือนนะครับเดือนละครั้งสองครั้งเนาะก็เลยใช้งานเลือกใช้ยางที่ครอบคลุมต่อการใช้งานของเราก็คันนี้มาด้วยซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับก็คันนี้เป็นช่วงล่างเดิมไม่ยกไม่โหลดนะครับ feel ประมาณนี้เลยแล้วก็ที่พี่ๆเห็นกันสีสติกเกอร์ฉ่ำๆนะครับเป็นสีเงาสีม่วงแบบเอฟเฟกต์แบบนี้สะท้อนแสงนะก็เป็นสติกเกอร์ที่เราทำการ wrap นะครับทั้งคันนะครับเป็นเกรดพรีเมียมห้าปีนะครับก็รับประกันให้เลยครับสำหรับสติกเกอร์แบบนี้แล้วก็ที่พี่ๆเห็นกันครึ่งด้านบนเป็นสีดำเงาเนี่ยอันนี้จะเป็นสีรถเดิมนะครับสีรถเดิมจากโรงงานนะเป็นสีดำเงา นี่คือสีรถเดิมๆนะครับเป็น Absolute Black นะครับด้านท้ายก็ มีตัวครอบไฟท้ายเพิ่มเข้ามานะครับครอบไฟท้ายนะครับเพิ่มมิติให้กับไฟท้าย อันนี้ไฟท้ายเดิมที่เราไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับไม่ได้เปลี่ยนไฟท้ายนะแล้วก็ด้านท้าย ส่วนของชุดสเกิร์ตด้านล่างเป็นชุดสเกิร์ต Victor วี สอง นะครับลูกค้าเลือกในส่วนของตัวท่อหลอกนะครับตัวท่อหลอกในตัวนี้เป็นท่อหลอกทรง Infinity แปดเหลี่ยมที่เป็นสีดำเงานะครับก็จะเป็น fitment ประมาณนี้นะครับ ให้อารมณ์ที่อ่าดู เรียบๆแล้วก็ ลงตัวแล้วก็หรูหรานะครับเดี๋ยวผมพาแวะชมในส่วนของด้านในตัวรถแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะรกนิดนึงเนาะเพราะว่าด้านในเนี่ยก็แบบมีของเดิมที่เราต้องคืนลูกค้าไปนะครับ ชิ้นส่วนอะไรเดิมนะครับด้านในก็ตกแต่ง detail ด้วยอ่าได้ด้วยเบาะนะครับที่เป็นวัสดุสีดำนะครับ จอกลางแปดนิ้วนะครับ ก็ตัวเทรนก็ยังไม่มีระบบอะไรมากมายนะสำหรับ option นะ ก็มีเป็นตัวล็อกความเร็วนะครับปกตินะครับ ยังไม่มีตัวจับเลน มีตัว Wireless Charger มาให้แล้วนะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับสามารถใส่ Manual Auto ได้นะครับ แอร์ยังไม่เป็นแอร์ auto นะครับเป็นแอร์อิสระซ้ายขวานะครับ ก็ feel ประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงล่างของ Everest เนี่ยก็ได้เป็นช่วงล่างที่เป็นวัดลิงก์แล้วนะครับการันตีสำหรับ Everest ของเราทุกๆรุ่นเลยช่วงล่างเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการซื้อรถกับไรเดนนะครับสามารถทักหาไรเดนได้เลยที่ช่องทางที่ไรเดนทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ก่อนจะจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ไรเดนทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตกแต่งแล้วก็เพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ไม่ใช่พี่มันพยายามจะพูดให้ช้าลงแล้ว แต่เหมือนมันเคยตัวที่แบบเป็นคนพูดไว ต้องปรับให้มันช้าลงพี่ รู้ตัวนะแต่ปรับไม่ได้